ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ แหมต้องบอกว่าในทุกๆวิกฤตเนี่ยมักจะมีโอกาสอยู่เสมอนะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย โอ้โห โควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยชะลอไปหมดเลย กำลังซื้อหดหายค่ะ หรือใครที่มีตังอยู่ก็ไม่มีอารมณ์จะจับจ่าย อ้าวทำยังไงดีล่ะ ทุกธุรกิจยังต้องเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้น มันต้องมีโปรโมชั่นค่ะ มันต้องมี hot deal ดีๆ เพื่อกระตุ้นให้คนอยากซื้อ และตอนนี้บ้านฟ้าปิยรมย์นอร์เดิร์นทางด่วนวงแหวนลำลูกกาคลอง หก ก็มี hot deal ที่น่าสนใจมากๆ คุณคะ ที่นี่นะ โครงการใหม่เอี่ยมอ่อง บ้านเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จใหม่กริบ แต่ว่ามีโปรโมชั่นแล้วก็คือส่วนลดเกือบ สามแสน บาทคุณ เนี่ย จากราคา เจ็ด ล้านนิดๆนะ ได้ส่วนลดไปแล้วเหลือ หกล้านเจ็ดแสนกว่าบาท อ้าว ยังไม่พอใจ ยังไม่รู้สึก อ่า ไม่เป็นไรค่ะ มี hot deal กว่านั้นอีก เป็นโปรไฟไหม้เลย คุณได้ส่วนลดส่วนแรกไปแล้วใช่ปะเกือบ สามแสน NC เบิ้ลให้อีกค่ะ ลดลงไปอีก สามแสน นี่ไง ส่วนลดทั้งหมดเกือบ หกแสน บาท เห็นไหมคะ บอกแล้วในวิกฤตมีโอกาส โอกาสของคนจะซื้อบ้านไง กับบ้านที่สวยแบบนี้ หลังนี้นะคะ ชื่อว่าแบบมาเว่นค่ะ การออกแบบเนี่ยเขาเอาแนวคิดออกแบบบ้านในโซนยุโรปตอนเหนือนะ ที่เรียกว่านอร์ดิก มาผสมผสานเข้ากับแนวที่เรียกว่าโมเดิร์น ก็กลายเป็นนอร์เดิร์นโดย NC Housing นั่นเอง ดูสวยงามแปลกตานะ แปลงนี้นะคะ hot deal เนี่ยประมาณ หกสิบสาม ตารางวานะ คุณดูที่จอดรถเนี่ย จอดได้สบายๆ สองคันในร่มด้วย เข้ามาดูค่ะ นี่ค่ะ จากโรงรถมี terrace เชื่อมเป็นทางเดินนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เห็นไหม นี่คือการเจาะพื้นที่เข้าไปในบ้านนะ ทำเป็นพื้นที่เปิดโล่งขึ้นไปถึงข้างบน คุณสามารถปลูกต้นไม้ที่ต้นสูงๆได้เลยนะ หรือว่าจะจัดเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่านี่คือจุดที่ดึงความเป็นธรรมชาติเข้าไปอยู่ภายในบ้านได้อย่างใกล้ชิดจริงๆ แล้วก็ประตูหน้าบ้านคุณดูสิ บานสไลด์กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ แล้วก็เพิ่มบานฟิกข้างบนอีก ก็จะทำให้ภายในบ้านเนี่ยโปร่งสบายที่สุดเข้ามาดูค่ะ กว้างนะคะ นี่คือแบบบ้านมาเว่นค่ะ ในโครงการบ้านฟ้าปิยรมย์นอร์เดิร์นหลังนี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร โอ้โห พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยทีเดียวแหละ ฟังก์ชันหลักๆที่จัดไว้ให้ก็คือ สี่ ห้องนอนกับ สี่ ห้องน้ำ คุณดูโซนแรกสิคะ เข้ามาเนี่ยคือพื้นที่ของ Common Area นะ Open Space กว้างๆเลย ไว้ให้คุณจัดสรรพื้นที่ใช้สอยของครอบครัวได้อย่างเต็มที่ โซนแรกอาจจะทำเป็น living ก็ได้ ใช้รับรองแขกไปในตัว คุณดูสิ ปลั๊กสวิตช์ต่างๆเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะ แล้วก็เข้ามาด้านในค่ะ ความต่อเนื่องกัน พื้นที่ด้านในนี่ยิ่งกว้างมากขึ้นกว่าเดิมนะ วางโต๊ะอาหารเป็นพื้นที่ dining หก ที่นั่งเนี่ยกำลังสวย หรือจะขยายเพิ่มเป็น แปด ที่นั่งก็ยังได้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะเห็นว่ามีงานระบบประปาสุขาภิบาลเตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสามารถก่อเป็นเคาน์เตอร์ เป็น pantry สำหรับเตรียมอาหารและเครื่องดื่มได้ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ห้องครัว ซึ่งมีบานสไลด์ปิดให้แบบนี้ นี่ไง นี่คือภายในห้องครัวนะคะ นี่ไง ส่วนที่เตรียมไว้สำหรับให้คุณ built-in เป็นชุดครัวนะคะ แล้วก็มีทางเชื่อมกับประตูหลังบ้านด้วย มาดูต่อค่ะ นี่ไง ความดีงามของการออกแบบที่ดึงธรรมชาติเข้ามาไว้ในตัวบ้านเป็นลักษณะของ courtyard เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าคุณจัดเป็นสวนหินสวยๆนะ ก็สามารถวางเก้าอี้ไว้เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนได้ ตรงนี้เป็นประตูที่เชื่อมมาจากโรงรถนะคะ แล้วก็มีบริเวณที่เป็นโถงนิดนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ สามารถ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้าได้เลยนะ แล้วก็ด้านนี้ ห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่สวยน่าอยู่มาก สำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุเนี่ย ปรับเป็นห้องนอนได้เลย น่าอยู่โปร่งสบาย หรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุ ห้องนี้ก็เป็นอเนกประสงค์ไปค่ะ แล้วแต่คุณจะปรับเปลี่ยนการใช้งานยังไงก็ตามใจเลย นี่ค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างก็ออกแบบไว้เพื่อรองรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุด้วยนะ เพราะว่าจะเห็นว่าไม่มีธรณีประตูค่ะ สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปในห้องน้ำได้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เพิ่มความปลอดภัยในการใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นราวจับ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งอาบน้ำอะไรต่างๆ เรียกว่าคิดไว้ให้ละเอียดเลยทีเดียว อ่ะ บนชั้นสองค่ะ พอขึ้นบันไดมาปุ๊บ คุณจะเจอห้องนอนที่สองและสามอยู่หน้าบันไดเลย แล้วหลังจากนั้นค่อยเป็น corridor เป็นทางเดินเชื่อมมาถึงโถงกลาง เห็นไหมคะ มีพื้นที่ Family Area ด้วยสำหรับครอบครัวคุณสามารถจัดเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวได้เลย บรรยากาศดีมาก อยู่โซนกลางของบ้านนะ แล้วส่วนข้างบนนี้ก็ออกแบบได้ดีค่ะ สามห้องนอน ทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว Master Bedroom ว้าว นี่คือ Master Bedroom ค่ะ จะได้พื้นที่ปีกหนึ่งของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะ ได้ความลึกตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังบ้าน พื้นที่สำหรับเตียง King Size เตรียมไว้ให้โต๊ะข้างได้ครบเลยนะ แล้วก็ด้านนี้ระบบปลั๊กสวิตช์ต่างๆสำหรับ Built-in ชั้นวางทีวีปลายเตียง แล้วก็เข้ามาด้านในสุด ค่อยเป็นพื้นที่ของ Walk-in Closet Built-in ตู้เสื้อผ้าสวยๆค่ะ เป็นห้องแต่งตัวได้เลย แล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำส่วนตัวด้วย เดินย้อนกลับมาที่หน้าโถงบันไดมาดูห้องนอนที่สองกันค่ะ นี่ห้องนี้จะอยู่โซนหน้าบ้านนะคะ โอเคเลยอ่ะ เห็นไหมความกว้างความโปร่งความสบาย ห้องนี้วางเตียงห้าฟุตได้นะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าจะ built-in ในส่วนของโต๊ะอ่านหนังสือนะ เนี่ยเพราะว่ามันมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ ได้ความโปร่ง ได้ความโล่งของสายตาดีด้วย มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ อย่าลืม นี่เป็นห้องด้านหลังค่ะ ห้องนอนที่สาม บนชั้นสอง กว้าง คือทุกห้องนอนเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ จะเป็น ห้า ฟุตหรือว่า หก ฟุตก็แล้วแต่ แล้วก็ลงเฟอร์นิเจอร์สำหรับห้องนอนสำหรับความสะดวกสบายได้ครบด้วย มีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้อง บ้านสวยนะคะ แล้วก็ดีไซน์แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร อยากให้คุณเข้ามาดูของจริงนะ ที่นี่เดินทางไม่ยากด้วย โครงการนี้อยู่บนถนนลำลูกกาบริเวณคลองหกนะคะ ใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งเชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนรามอินทรา ได้อย่างสบายๆ เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้าหรือว่าออกนอกเมืองเนี่ยไม่มีปัญหา แล้วก็รวมถึงพื้นที่บ้านฟ้าปิยรมย์นอร์เดิร์นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของบ้านฟ้าปิยรมย์ค่ะ big project ตรงนี้นะ ที่ดินมีเกือบพันไร่ เพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งซอยเป็นโครงการย่อยๆ หลายโครงการ แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับลูกบ้านทุกโครงการได้ไปใช้บริการในราคาที่ประหยัดมากๆ เป็น NC Sport Complex ค่ะ พื้นที่นะเป็น สิบ ไร่ ตลาดนัดก็มีนะ Community Mall ก็มีอยู่หน้าโครงการทั้งนั้นเลย สะดวกสบายสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันทุกอย่าง แล้วก็เฉพาะในโครงการบ้านฟ้าปิยรมย์นอร์เดิร์นนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีแยกต่างหากนะ ตั้งแต่เรื่องการรักษาความปลอดภัย รปภ กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านทุกหลังนะคะ ติดตั้งระบบ Home Automation ไว้ให้ ระบบสัญญาณการขโมยก็มี แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ Hot Deal Special มากๆ ลดประชดโควิดกันไปเลย บ้านไทยนี้นะคะ มาเว่น ที่ดินประมาณ หกสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้านใหญ่ๆเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร ราคา เจ็ด ล้านนิดๆ คุณมีส่วนลด สอง ต่อเลยนะ ต่อแรก เกือบ สามแสน บาท ลดไปแล้วเหลือสักประมาณ หกล้านเจ็ดแสน กว่าบาท ต่อที่สอง อันเนี้ย hot deal แบบไฟไหม้มากๆเลย ลดกระหน่ำเพิ่มไปอีก สามแสน บาท เพราะฉะนั้นเหลือแค่ หกล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท สองหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบโทรเลย ไม่งั้นอดอย่างแน่นอน บ้านฟ้าปิยรมย์นอร์เดิร์น ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาคลองหก รีบโทรแล้วก็รีบเข้ามา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ